มื้อนี้สิใส่เป็นข้าวปุ้นแม่นบ่
ครับเอาเส้นไหม
ฝนตกมื้อนี้
ครับ
แล้วบ่ทันได้ออก
ฝนตกเขาจะหยุดด้วยครับถึงออกมาได้ผู้เดียว ขี่มอไซค์มานี่ฮะเราออกมาได้อู้น่ากินมากเลยแหละครับผม เหนียวนุ่มแบบตืดๆเลยแต่ผมจะเอาเป็นข้าวปุ้นวันนี้ มาแล้วครับผม จะเป็นแบบไหนครับรอซิมกัน <laughs> พอแล้วครับผม
พอเอาเส้นหลายบ่
สองติวนี่ก็แบบโอ้ยางเยอะครับบอกเลย เคยไปกิน ข้าวปุ้นน้ำงัวครับผมอยู่นครพนม พระเจ้าเสียเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวแต่เป็นน้ำต้มเส้น พิเศษด่างให้ด้วยครับผม
จ้ะ
เรื่อง ไปผ่านไปผ่านมายังไม่เคยชิมมาลองแหวกครับผมหมดแบบมาบ่ายสองสองรอบหมดตลอดเลย อย่างเกลี้ยงหม้อด้วย
มื้อนี้ฝนตกก็สิได้ยังเหลือให้
ครับ โอ้ หัวที่เทาเยอะๆด้วย สุดยอดเลยนะครับผม เราไปเติมไก่เท่านี้ ชิ้น
ลูกชิ้นสิมีลูกชิ้นหมูเด้งนำนะคะ
ครับ นี่หมูเด้งครับผม ละลายในปากเลยเหรอย้ำกิน
จะมีหมูเด้งกับหมูธรรมดา
นี่ครับสับเสร็จใหม่ๆเลย
หากระตุ้นให้ก่อนไป มีหรือเปล่า
หนึ่ง
<laughs> มี
ทีเด็ดด้วยครับบอกเลยว่า
ไม่ใช่หมดแล้วเหรอ
คนติดกินตามเลยแหละหมดก็เป็นยังครับผม
<laughs>
พอจะมีหนึ่งด่างก็ชุ่มฉ่ำแล้ว <laughs> ดีครับผมแซ่บมากเลยด่างบอกเลยครับ
อ่า
ลองกินตามเลยแต่ต้องคนต้องตุนเป็นพอไม่ดับข้าวได้ดีครับผม
อ๋อ
อยู่ในสุดยอดอยู่แล้ว โอ้แต่เครื่องจัดเต็มนะครับผม ยอดเลย นี่นะครับของมัน เย็นอ่อนๆนั่น
น่าสิเบิดแต่ที่มันมีลูกค้าเอาพิเศษ
ครับน่า
ตูดอยู่
แต่คนชอบแล้วหลังๆนะ ของนะครับ
<laughs> หาสิเบิดแล้ว
หน้าอกมันก็ได้ครับเป็นกระดูก
ค่ะ
นะ แซ่บ นี่ก็แซ่บครับมันมีหน่วยมัน มาเดือดแล้วครับทางนี้
ทางนี้เดือดแล้ว
ครับ โอ้เส้นดีมากเลย
เดี๋ยวหนูได้หาสูตรให้ด้วย
ธรรมดากับวุ้นเส้นนี่ อันดับหนึ่งอยู่แล้วแต่อยากลองข้าวปุ้นครับ
เอาเส้นน้อยๆเดี๋ยวหาสูตรให้
ครับ พุงแล้วมันจะแซ่บดีมันจะกรอบแบบ
ได้สองสูตรอยู่
ชอบสูตรดีกว่าครับ
น้ำฝนจ้ะ
โอ้ยน่ากินครับต้องมาลองมาชิมเบิ่งส้มตำ ขึ้นฉ่ายลงไป หลายอย่างเหมือนกันครับ เทียมเจียว พูดหัวคั่ว ครับเทียมเจียว จัดจานได้สวยครับนะครับราคาสุดยอดเลย
ต้องลองทีเนี้ยลองดู
ครับ ซุปต้มเส้นลงไป จอดเลยนะครับผม ร้อนๆข้าวปุ้นก็จะเป็นข้าวปุ้นฮ้อนพอดีเลย รับรองสุดยอด นี่ครับเสร็จเรียบร้อย กำลังร้อนๆเลยโอ้เส้นข้าวปุ้นครับผม น่ากินมาก เยอะแยะเลยนี่ครับที่เด็ดชอบอันนึงเลย ผักมาแล้วครับ แถมมีกะปิด้วยครับ สุดยอดดี ตีนนี่ค่อยนับกันว่าได้ตีนยังเยอะเลย นี่ครับดาก ราคาว่าได้2อยู่ครับผม บอกเลยทุกคนที่ กำลังติดตามนี่รับรองดากบนเรือ ก็ที่เด็ดสำหรับคนนี้นี่ครับผมหมูเด้ง พัฒนาไปเรื่อยเลยน้ำซุปไม่ต้องพูดถึงครับผม ครับผมปรุงกัน กะปินี่ไว้กินกับครับผม นี่ครับที่เด็ดพริกเผาแบบเยิ้มๆ แล้วก็น้ำตาล ลองเด่นครับผม หวานๆครับออกหวานๆ พริกป่นเทเลย หอมน้ำปลา เด็ดเลยนะครับพริกไทย แบบนี้ด้วยหอม ส้ม เปรี้ยว ถ่ายด้วยซอสพริก เจ๊เถาไหม น้ำสีแดงกำเลยแหละครับผม ชิมรส เปรี้ยว เอาอีกนิดหน่อยครับนี่ เปรี้ยวหวานครับขอเค็มอีกหน่อย นี่ต้องพริกเผาเยอะๆสิครับแซ่บ ไปซูดกันครับผม เครื่องเยอะมาก แดงแล้วครับผม แซ่บมากเป็นข้าวปุ้นน้ำแดงเลยครับเนี่ย สูข้าวปุ้นน้ำงัวเลย อดบอยู่เราจะคำ ยังไม่จวดจ้าดครับผม รับรองครับสุดยอด สวัสดีครับผม มาครับ ข้าวปุ้นน้ำแดงแล้ว ต้มเส้นแล้วครับผม เปลี่ยนเป็นเส้นข้าวปุ้นครับ จะเป็นยังไง เอาลองหมูเด้งก่อนเลย ขอเปรี้ยวหน่อย แซ่บมากเลยหมูเด้ง ทีเด็ดที่ต้องการครับ สุดยอดตลอดกาลครับผม ดักกันที่หอมแบบ แซ่บมากเลย สุดยอดครับผม มา ลองเสร็จข้าวปุ้นครับพี่ แซ่บมากครับผมข้าวปุ้นมันใส่ตำปลาที่เป็นเส้นน้อยๆ สุดยอดเลยพริกเผาหอมๆทีเด็ด ของโปรดหัวไชเท้า
ฮัลโหลค่ะ จ้า จ้า อะไรอีกวะ จ้าจ้า จ้า
หนึ่งขา
จ้าจ้าจ้า จ้า
ดากที่สอง
จ้า สามถุงเป็นสามถุงมันบ่ จ้าจ้าได้ได้ได้ ฮัลโหล
เดือด
ของเพิ่นสามของพี่หนึ่งเป็นสี่จ้าโอเค30เบิร์ดแมันบ่จ้าจ้าจ้า จ้าดีค่ะ
เข้ากันสุดๆ
อ่ะ อ่าเป็นห้า จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะ เกียรติ ไอเฮียต้มเส้น สา มีของยายซีนถุงนึงแล้วก็30อีกสามถุงแล้วก็24ถุงนึง ไม่ใช่แล้ว อันนี้ของคนค่ะลุง 42อ๋อ33 30อีก3แล้วก็ของเจซี กับซีแล้วก็20 5
เริ่มเหงื่อไหลไปแล้ว
มากับสายฝนนี่ดีแต่บรรยากาศ มาแต่สายไม่แต่งตัวสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจหนึ่งเนาะ
ฝนตกบรรยากาศหนานอนเด้
ยายว่า คือตรงเสียงลง
ค่ะขอบคุณค่ะ30 30 30 30แล้วก็
กินไก่มาอีกแล้ว
เอาง่ายค่ะนี่ของยายเตี้ยนเด้อจะเป็นขนมจีน ยายเตี้ยนเอาอันนี้นะ เอาแล้วแล้วว่า กินแล้วใช่ไหมทุกวันนะ ค่ะ เดินไปหาแล้วนะถั่วงอก แกงน้อย น้ำน้อย เอานั่นแหละ เปิดเย็น ไม่รู้ ใช่ไหมคะ
กินผักกับใส่แซ่บคือกินกับก๋วยเตี๋ยวเลย
รับแล้วรอบนึงแต่จะส่ง
เข้มข้น
ส่งเราจานนะ ฝากมาให้เราเลยนะ
ตีนไปอีกแล้วครับผม แซ่บมาก ต่อครับ ดูกติดเนื้อ
อ๋อตักปลาหากันได้ค่ะนี่คิ้วตรงเด่น อ๋อครับผมเหมือนเดิมใช่ไหม ครับ
แซ่บมากครับเส้นนิดหน่อยแบบเอาน้ำซุปสุดๆ
ด้วย จ้าบ่ได้ยินกับข้าว ฮะ เป็นจังกับข้าวอ๋อตอนแรกโอ้โห
จะคนๆผู้ไทย
30อีกถุงหนึ่ง
สุดยอดกันมาครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ยบรรยากาศดีว่ะเดี๋ยวชมวิวเว้ยไป เฮ้ยบรรยากาศดีอย่างนี้เอาลูกบอลมาเล่นกันไหม ถึงทำอะไรนี่ ปอกหน่อไม้ เมนูหน่อไม้เหรอคราวนี้นะ ตุ้ยกันเลย อะตุ้ง เวก